รีวิวต่อครับคอนบุรีสิบหกโลครับเสริงสาง สี่สิบหก ถนนสองสองสี่ โรงโม่หิน กรเจริญทรัพย์ ซ้ายมือเขาปลูกอ้อยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ปั๊มพีทีนะ ห้องพักกินนอนกินนอน สิบห้ากิโลคอนบุรีครับ แต่เราไปอีกสี่สิบเอ็ด บ้าน บ้านร้างบ้านว่างจังแถวนี้ อ่ะ บ้านว่างเยอะเลย สิ่งที่ทำให้เรามาอยากอยู่เจอ เสริงสาง อำเภอเสริงสางสี่สิบห้าอำเภอปะคำแปดสิบสาม ทั้งสองอำเภอนี้อยู่โคราชไหม คอนบุรีสิบสี่โลครับ วัดหนอง ปลึก โอ้โหสั่นสะเทือนเลยอยู่เลนซ้าย อืม วันนี้อะไรหมู่บ้านเหรอ ถนนหมายเลขสองสองสี่นะครับ จากอำเภอโชคชัยไป อำเภอคอนบุรี ระยะทางยี่สิบกว่ากิโล ตอนนี้เหลือสิบกว่าโลแล้วครับ มาครึ่งทางแล้ว ถนนสี่เลนครับ มีแท่งบาริเออร์อยู่ตรงกลาง ทางนี้ก็ปลูกผัก แผ่นดินดีฮะ ดู สองข้างทางหญ้าเขียวชอุ่ม ปลูกผักก็ขึ้น ปลูกอ้อยก็ดี ปลูกมันก็สุดยอด น่าจะปลูกพันไม้อื่นดูมั่งนะ ไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นนั่นนั่นนั่นป่า เขียวชอุ่มเลยสงสัยฝนตก อู่ราชเจริญ โอ้ย อู่ซ่อมรถนี่ใหญ่ อำเภอประคำ เจ็ดสิบเก้า นะครับ อำเภอเสริงสางเนี่ย สี่สิบเอ็ด ถนนสองสองสี่ สภ.คอนบุรี นี่เข้าเขตยินดีต้อนรับคอนบุรีครับ เข้าเขตแล้วครับ บ้านโคกสะอาด คอนบุรีสิบสี่โลครับประคำเจ็ดสิบเจ็ด อ่านตามป้ายบอกครับ อัปเดตถนน ถือว่าสี่เลนครับ บางช่วงก็มีแท่งบารีเออร์ตรงกลาง บางช่วงก็ มีเกาะ กลางตีเส้นเหลืองไว้ ถนนเส้นนี้คือถนนโชคชัยครับโชคชัยนครราชสีมา ชื่อนะชื่อถนนนะ แต่โชคชัยเลยมาแล้วไปนครอันนี้คือกำลังไปคอนบุรี แต่เขายังตั้งชื่อนะโชคชัยคอนบุรี เลี้ยวขวาครับบ้านหนองเสือบกบองนะหนองเสือบองอ่ะอ่า เลี้ยวขวาข้างหน้าบ้านหนองเสือบอง ตรงไปก็คอนบุรีครับ ปราสาทคอนบุรีโอ้เลี้ยวขวาตรงนี้เหมือนกันครับ บ้านหนองเสือบองนี่เลี้ยวขวาครับ